สวัสดีครับ วันนี้มานำเสนอนะครับ Honda Accord Gen แปด นะครับผม ตัวรถเป็นปี ศูนย์แปด นะครับ สองจุดสี่ อี แอล ตัวท็อปนะครับ มี Navigator ดำดุเลยครับผม จัดทรงมาหล่อเลยนะครับ part Mugen รอบคัน โคตรหล่อเลยครับคันนี้ แม็ก ยี่สิบ Cosmic นะครับผม ไฟท้าย แอล อี ดี ปลายท่อคู่ Akrapovic เดินออกคู่นะครับ ออกจริงนะครับ เสียงนุ่มๆเลยครับ ตัวถังสวยนะครับผม ไม่เคยติดแก๊ส ตัวจริงนี่คือหล่อมากเลยนะครับผม สีสันนี่คือสวยเต็มเลยครับ ใสๆเลยนะครับผม เดี๋ยวลองดูภายในนะครับ ม่านหลังไฟฟ้านะครับ ใช้งานปกติ ภายในสวยสะอาดครับผม ไม่แตกไม่ขาด เบาะไฟฟ้าคู่หน้านะครับ รุ่นท็อปนะครับ มี Navigator พวงมาลัยมีเกียร์ Paddle Shift ที่มือนะครับ โหมดสปอร์ต ใครหารุ่นนี้รับรองครับผมไม่ผิดหวังแน่นอนครับ ตัวจริงสวยมีเสน่ห์มากครับ ลองมาดูเครื่องยนต์กันนะครับ เครื่องยนต์เดินนิ่มเรียบนะครับผมน้ำไม่ดันควันไม่ไหล เครื่องเกียร์ช่วงล่างคือปกติเลยนะครับคันนี้ ครับ หล่อๆเลยครับ สำหรับคันนี้ใครสนใจก็ดูรถได้ที่เต็นท์จิรเดชรถบ้านนะครับ ศูนย์รวมรถยนต์ธนโชติ สิบเอ็ด สิบสอง ซอยบรมราชชนนี เก้าสิบเก้า ตัวรถเป็นปี ศูนย์แปด นะครับ ท็อป สองจุดสี่ ตัวเน ราคาเปิดไปที่ สามแสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาท ลูกค้ามีเครดิตออกรถฟรีดาวน์ได้เลยนะครับผม สำหรับใครหารุ่นนี้ไม่ผิดหวังแน่นอนครับคันนี้ตัวจริงสวยกว่าในรูปนะครับ โอเคครับ ขอบคุณครับ